แม่ แม่ แม่เป็นยังไงบ้างอะแม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ แม่
จือหยาง ไปเอาเสบียงอาหารที่เรือมานี่เร็วเข้า
ได้
แม่นางเหลียง นี่เป็นยาชุบวิญญาณเอาให้แม่เจ้ากินเถอะ
อ๋อ
ดีไม่ค่อยดื้อกินยาง่าย
แม่
ฟงเอ๋อ พวกเขาเป็นใครอะ
แม่ เขามีพระคุณช่วยชีวิตไว้อะ ข้าหาปลาให้แม่แต่ถูกเขาจับไป จากนั้นน่ะเขาเอาข้าไปขายที่ตลาด หากไม่ได้ใต้เท้าถังใช้เงินไถ่ตัวของข้าออกมา เฟิงเอ๋อคงไม่ได้กลับมาเห็นหน้าแม่อีกแล้ว
โปรดรับการกราบจากข้าด้วย
อ๋อไม่ต้องหรอกนะ ท่านนอนพักซะดีกว่านะ
ท่านผู้มีพระคุณทั้งสามมาจากจงหยวนใช่ไหม
ใช่แล้วเรามาจากแดนจงหยวนรู้ได้ไงอะ
สวรรค์เมตตาข้าแล้ว
อ่า
ก่อนที่ข้าจะจบชีวิตสามารถได้พบกับเจ้าจงหยวนอีก
อืม
ฟังจากที่ท่านป้าพูดนะ ท่านมาจากแดนจงหยวนอย่างนั้นเหรอ
ใต้เท้าถังพูดถูกแล้วล่ะค่ะตอนแรกเพราะท่านไม่ได้ถามเฟิงเอ๋อจะไม่กล้าบอก ความจริง เราเป็นชาวจงหยวนเช่นกัน บรรพชนอยู่ที่หลิงหนาน เราหลบหนีสงครามโดยสารเรือออกทะเลมาพบพายุรุนแรง เราก็เลย มาอยู่ที่เมืองฉีซื่อหลังจากพ่อและปู่ตายไป ก็เหลือแต่แม่กับฟงเอ๋อใช้ชีวิตต่อไป เพื่อเลี้ยงปากท้อง เราก็เลยย้ายมาอยู่ที่เมืองชูซื่อกัว เนื่องจากเรายากจนฐานะก็ต่ำต้อย จึงถูกชาวเมืองเหยียดหยามเป็นชนชั้นทาส
คนเหมือนกันทำไมต้องแบ่งชั้นวรรณะเราไม่ได้ไปปล้นฆ่าใครอาชีพทุกอย่างขอให้สุจริตจริงมะเราก็เป็นคนได้นี่นาเมืองจูซื่อกวดดันบอกว่าเป็นเมืองสุภาพชนโกหกหลอกลวงทั้งแพ นับแต่เราขึ้นฝั่งมาคนที่เห็นเนี่ยไม่ว่าจะยากจนร่ำรวยแค่ไหนก็ทำท่าเหมือนเป็นผู้มีศักดิ์ศรีทำเป็นหยิ่งจองหอง มองไม่เห็นหัวคนอย่างพวกเราคนพวกนี้ไม่ใช่คนดีหรอกแท้จริงแล้วไอ้พวกนี้นะเหมือนกบในกะลาไม่มีผิดเหนือฟ้ายังมีฟ้าคนที่ร่ำรวยกว่าเขายังมีเยอะ
ผู้มีพระคุณช่วยฟงเอ๋อของข้า เมื่อท่านทำบุญแล้วโปรดทำต่อเถอะค่ะ
แม่ แม่เป็นยังไงบ้างแม่
ท่านป้าเหลียง พักผ่อนให้มากๆเถอะนะ ข้าจะหายามารักษาอาการของท่านเอง
แม่จ๋า
ผู้มีพระคุณคอยก่อน ข้ามีเรื่องอยากขอว่าพวกท่านสักหน่อย
มีอะไรจะให้ข้าช่วยก็บอกมาได้เลยข้าเต็มใจจะช่วยท่านนะ
งั้นก็วิเศษมาก ผู้มีพระคุณ ท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่ พวกเราไม่กล้ารบกวนท่านให้ท่านต้องยุ่งยากใจ แต่ว่า ตอนนี้ ข้าป่วยหนัก ก็รู้ตัว มีชีวิตอยู่ได้อีกได้นาน
แม่ แม่ต้องไม่เป็นไรนะ เรามียารักษาแม่แล้วล่ะแม่
ฟงเอ๋ย แม่รักเจ้าแม่ไม่อยากทิ้งเจ้าไปอย่างนี้หรอก แต่ว่า อาการของแม่ ไม่มีทางหายแล้ว
ไม่อะแม่
แม่เป็นห่วงที่สุดก็คือเจ้า ผู้มีพระคุณ พวกนี้ ท่านเป็นคนดี เจ้าไปพร้อมผู้มีพระคุณ กลับไปแดนจงหยวนบ้านเกิดเรา ไปถึงนั้น ถึงแม้ต้องเป็นคนใจเขาฟงเออ แม่ก็หมดห่วงแล้ว
แม่ แม่อย่าพูดอย่างนั้นสิ ก็ไม่จากแม่ไปหรอก